สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะครูเกลือมาแนะนำวิธีการปิดเสียงการแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้รบกวนในขณะที่เรานั้นเข้าสู่ช่วงเวลาของการพักผ่อนเช่นตอนกลางคืนเนาะ มาดูกันเลยว่าเราจะต้องปิดกันยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้ท่านผู้ปกครองและนักเรียนกดเข้าไปยังแอปพลิเคชัน Line นะคะ เมื่อท่านผู้ปกครองเข้าไปยังแอปพลิเคชัน Line ขอให้ท่านผู้ปกครองเข้าไปใน ห้องเรียนที่เรายังไม่ได้ปิดเสียงการแจ้งเตือนนะคะเดี๋ยวคุณครูเกลือขอเข้าไปในห้องไหนดีนะสมมติว่าห้องป.3 แล้วกันนะคะ ให้ท่านผู้ปกครองคลิกที่ขีด3ขีดมุมขวาบน มันจะมีว่าเปิดการแจ้งเตือนเห็นไหมคะ มันจะมีเปิดการแจ้งเตือนไว้ถ้าสัญลักษณ์ของลำโพงด้านมุมซ้ายมือเนี่ยค่ะ ไม่มีตัวค่าขีดค่าสีดำอยู่แสดงว่าลำโพงนี้เปิดอยู่นะคะ ให้เราไปกด ปุ๊บ ให้มันเป็นลำโพงดำและมีเครื่องหมายขีดทับนะคะ เสียงแจ้งเตือนนั้นก็จะไม่รบกวนนะคะ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนเวลานอนหลับพักผ่อนนะคะ เป็นคลิปดีๆเนาะเอาไว้แนะนำกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ